ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกที่ทุกทางทุกเพศทุกวัยชาว ROV Free Fire FIFA Mobile Legends เกมฮอน LOL หรือ PB หรือ PUBG หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะ ครับ
It feels like the stars are on our side.
วันนี้เราจะมา ลงแรงใน Mobile Legends นะครับ วันนี้เรามีแรงแล้วนะครับผม วันนี้เรามีแรงแล้วนะคนดู นี่จะมาลงแรงนะครับ พร้อมรบนะครับ พร้อมรบ เดี๋ยวรับของก่อนนะ ว่าก็ตอนนี้แรงเราก็สูงแล้วครับ โทษทีระดับแรงวัว แรงวัวครับ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง Let's go โอ้โหกำลังว่าจะแบบรอ นึกว่าจะได้จับหาห้องนานนะ มันก็ไม่นานเลยนี่หว่า เราก็จะมากับตัวเก่งของเรานะคืออัลฟานะครับ ตัวเก่งของเราครับ1แมตช์อัตราชนะ100นะครับอัลฟาโหดปะโหดปะโคตรโหดโคตร god โคตรอันตรายอะครับ คิดดูเอาไม่พูดเยอะแล้วกันเจ็บคอ ไม่พูดเยอะแล้วเกมนี้เราได้ตำแหน่ง jungle นะครับผม ตำแหน่ง jungle เนาะแต่ คือ เกมนี้ ถามว่า jungle มันต่างจากเลนธรรมดาไหมผมบอกเลยว่าไม่ค่อยต่างนะเพราะว่า jungle ก็สามารถ gank ต้นเกมได้เลยนะครับไม่เน้นฟาร์มนะครับเกมนี้เอาง่ายๆก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างถูกปากคนไทยนะเพราะว่าไม่ต้องเน้นฟาร์มเน้นใส่อย่างเดียวเกมนี้เพื่อนในทีมของเราก็จะมีตุรกีมาเลเซีย แล้วก็บราซิลแล้วก็ประเทศอะไรไม่รู้ครับอยู่ประเทศนึงผมไม่อยากพูดครับกลัวแบบพูดชื่อประเทศเขาผิดไง ก็เป็นว่า น่าจะประเทศเขียวแดงนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมี มองโกเลีย อุรุกวัย Japan แล้วก็โอ้ยประเทศอะไรบ้างวะเนี่ย มันมีประเทศอะไรบ้างครับฮัลโหล แต่ทีมเราไม่มีคนไทยนะทีมฝั่งเขาก็ไม่มีคนไทยครับ
Welcome to Mobile Legends!
เกมนี้เราจะทำให้รู้ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ Let's go ฉันทำไมขยับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับ in my zone this Thailand จะ ไม่มี alone
Smash them! All troops deployed!
เกมนี้เราออกนี้ก่อนดีกว่าวะ โอ้ไม่ออกขึ้นรองเท้าใหญ่ก่อนครับ เกมนี้จะมาแกล้งล่างนะต้นเกมรอดู แกล้งเลยครับ ไหว รอมันเข้ามา รอมันเข้ามาอีกเพื่อน รอมันเข้ามาเพื่อน
Pitiful hound.
เพื่อนรอมันเข้ามาอีกดิ ผมมาแล้วเพื่อนไหวนะไหวนะเพื่อนอย่างนี้ไหวนะเล่นดิเพื่อนเพื่อนเล่นสุดเล่นสุดได้ปะ โอ้ทำไมเพื่อนไม่เล่นสุดอะงง งงจัดเลยช็อตนี้ ถ้าเพื่อนเลือกที่จะเล่นสุดยังไงก็ไหวนะครับเมื่อกี้เอาตรงๆแต่เพื่อนแบบไม่เชื่อใจเราไงแบบให้ถ้าเพื่อนแท้งอะยังไงก็ไหวเพื่อนน่าจะถึกกว่าเรานะ
Initiate tracking sequence.
เราโอ้ทำไม เห็นปะเห็นปะเลนข้างแม่งได้เวลเร็วกว่าป่าอีกครับ เป็นเพราะผมไม่ฟาร์มด้วยแหละ <laughs> โทษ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 เราแท็กกลางก่อนครับ แท็กทุกเลนครับฉันต้องรวยฉันต้องแบกครับ
Paper. A clumsy work in progress.
ทัศนคติเรา ผมแบกทุกเกมอยู่แล้ว ฉันต้องรวยฉันต้องแบกฉันต้องรวยโอ้ยแม่งตัวอะไรวะเนี่ย ตีปูครับ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ roam เกมนี้นะว่าเขาแบบเดินเป็นคู่กลางกับ mage หรือเปล่าหรือว่าแบบเดินใครเดินมันอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ เพื่อนเอาเลย ผมมาไหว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 ยกละสวยเพื่อนยกนะตอนนี้สวยเลย ต่อได้นะ เจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่ครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกมาก อย่าลึกนานเดี๋ยวบานปลายครับ
Motion synchronization
โอ้เพื่อนยกนะเมื่อกี้
complete.
แต่ผมทำอะไรไม่ได้เพื่อนผมยังไม่มีอันติเลย เราฟาร์มก่อน เกมนี้ตึงอยู่นะเราเจอ rank ระดับ Grandmaster นะครับเกมนี้ ล้านเปอร์
Target locked.
เราเจอผู้เล่น
Beta
ระดับ Grandmaster ครับน่าจะตึง
on the way.
แต่ว่าน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราได้ขวานโบราณก็เท่ากับ ได้หมดแล้วขวานโบราณเป็นไอเทมที่โหดมากสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับอัลฟา
By a heart
ไม่รู้ว่าโหดจริงหรือเปล่าหรือผมโม้ว่าไม่แน่ใจนะครับ
of steel and code.
โหดจริงแหละผมโม้ไปทำไมวะ แล้วก็ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนำเราอยู่นะครับ ตัวหัวฟูมันค่อนข้างเอาเรื่องนะครับเกมนี้แต่ก็
I fight where I am told.
ไม่ได้มีผล อะไรหรอกครับ เรากลับมาได้เสมอ โอเค ยกโอ้ยแม่งทำไมไม่ข้ามขือวะทำไมไม่ข้ามขือวะเพื่อนเพื่อนเสริมหน่อย สวยยกสวยช็อตนี้ สวยโอ้โหเราไม่ได้คิวเลยว่ะ บอสแดง ครับ
Target locked. Beta on the way.
มันมี buff ฟ้าตรงไหนวะเนี่ยเกมเนี้ย นี่ผมก็ยังไม่ได้ช่ำชองมากครับแต่ก็กำลังซุ่มฝึกอยู่ครับเป็นเสือซุ่มผมเป็นเสือซุ่มนะ ผมไปยก ผมมาเพื่อนผมมาผมมา
I am not human, but
ผมมานี่ไงยกสองสยองขวัญยกสองสยองขวัญมาดิ มาดิ มาดิ double kill โอ้โหแดงสร้างจังหวะเอง สร้างเองกินเองชงเองนะครับช็อตนี้ไม่มีเพื่อนชงเลยนะ
I fight where I am told.
ทำเองทั้งนั้นทำเองทั้งนั้นครับ ทำเองให้รู้จักครับตอนนี้ ทำเองทั้งเพ ยกคลิปเลยตัดคลิปเลยครับไม่ให้ carry ได้ครับเราหิวเพราะฉันต้องรวยฉันต้องแบก เพื่อนมันมา
By a heart
เพื่อนผมคัดอยู่ผมคัดสองเพื่อนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเพื่อนดูหน่อยเพื่อนดูหน่อย โอ้เพื่อนไม่ดูเลย เพื่อนตามเร็วๆหน่อยดิเพื่อน ยกแล้วเพื่อน เอาเลยเพื่อนยกให้แล้ว ผมได้แค่นี้นะ โอ้เพื่อนเราแตก ผมรออยู่เพื่อนผมรออยู่ ผมรออยู่เพื่อนเพื่อนรอมาทางนี้ได้ปะ ยกสองเพื่อนยกสองเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนมาหน่อยโอ้โหไม่เหี้ยเกาะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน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  ผมดูดเลือดอยู่ผมดูดเลือดอยู่ โอ้ยทำไมมัน แข็งแกร่งจังวะ กลับก่อนครับ แม่งฝั่งตรงข้ามเอาเรื่องเนี่ยผมว่าแล้วเกมนี้เจอกับแรงระดับ Grandmaster นะผมไปแก๊งล่างละ บนแม่งแข็งเกินว่ะ carry กับ sup เขา carry มันมีเกาะอยู่ดีมันมีเกาะขาวเด้งมาแต่ไหนไม่รู้อ่ะ แม่งโคตรเกรียน โหแล้วเลนล่างมันไอจูลงมัน เวล7ว่ะลองวัดดูหน่อยจูลงจะแข็งแค่ไหนวะมา ดิ
What are
มาดิ มาดิแข็งเหรอจูลงจูลงแข็งเหรอ โอ้จูลงไม่ไหวกับเรานะครับ จูลงเวล7นะแล้วทำไมผมเวล6อยู่คนเดียวเนี่ย ผมเวลช้ายังวะ มาเอเวลชาร์จ 100% นะ เอาดิเอายันป้อม โอ้ไม่ทัน เอาคลิปก่อน คือเกมนี้ถ้าเรา gank นี่เราแบบได้เงินเยอะกว่าตัวตี creep ครับ gank ได้ตัวละ100อ่ะ ไม่เคยได้พบได้เจอนะ กับ RoV ก็มันเป็นเกม gank มันๆครับ ถูกปากถูกปากคนไทย
Physically half back.
ครับ ครับ ปึ๊ก ปึ๊ก บอบอ
Motion synchronization complete.
เดี๋ยวไอ้พาไปเล่นข้างนอกจังหน่อย
Ally has been slain.
พิโรด คือผมเลี้ยงน้องด้วยนะครับผม cast เกมไปด้วยเลี้ยงน้องไปด้วยนะครับคนดูคิดดูเอาดิ ผมรักคนดูแค่ไหนอ่ะ ขนาดผมเอาเวลาแบบไปเลี้ยงน้องยังได้นะแต่ผมแบบเอามา cast เกมให้คนดูดูครับเพื่อเก็บ double kill อย่าร้องเด้ออย่าร้องเด้อพี่ cast เกมอยู่เด้อ โอเคปะ
No other way
ได้พาไปเล่นข้างนอกให้จบเกมนี้ก่อนโอเคปะ
than the Alpha way.
เดี๋ยวพี่ cast เกมให้เด็กๆน้องหนูๆดูก่อนเนี่ย ตีป้อมเพื่อน จบเพื่อนจบจบผมต้องไปเลี้ยงน้องแล้วเพื่อน7 นาทีแล้ว จบได้แล้ว
Execution at its finest.
7 นาทีแล้ว7 นาทีละ เติบเติบเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเพื่อนงัดแล้วเพื่อนงัดแล้วเพื่อนมาดิ มาดิเพื่อนเพื่อนตีป้อมหน่อยได้ปะ
Initiate tracking sequence.
เพื่อนครับตีป้อมหน่อยครับ เพื่อนผมมาอยู่เพื่อนผมมาอยู่เพื่อนเล่นหน่อย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเล่นหน่อย เล่นหน่อยอร่อยแน่ผมรีละ มาหาอ่านครับ เออ ชึบ โอเค เลี้ยงน้องอยู่ครับทักทายคนดูดิพูดดิ น้องผมยังพูดไม่ได้นะครับ น้องผมเพิ่ง1 ขวบเองกำลังหัดคลานครับไม่รู้ว่า1 ขวบหัดคลานหรือหัดอะไรนะผมก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวพี่ cast เกมเหมือนเด้อ โอเคป่ะเดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงรอหน่อยอร่อยแน่น้องรัก บนแก๊งว่ะ ผมมา มาดูกับพี่
I
ผมมาแล้วเพื่อนยกสองยกสองสยองขวัญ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  ยกสองสยองขวัญครับ ไอแดนโชว์นะมาดูกับพี่มา
Pitiful
เห็นป่ะเห็นป่ะ
Mac.
พี่โหดป่ะ น้องๆครับถ้าพี่โหดน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับพี่แบบทั้งเลี้ยงน้องบวก cast เกมไปด้วยครับบนโลกนี้ไม่มีใครทำนะแต่พี่ทำคนแรกเฮ้ยมาไงวะ มาไงวะมาไงมาไงมาไง9 elim นะเกมนี้ เราเอาเรื่องนะเราแบกยับนะ ก็เราแบกทุกเกมอยู่แล้วครับไม่มีเกมไหนที่เราไม่แบกนะ คือแบกทุกเกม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  กลางมีประเด็น กลางมีประเด็นกลางมีประเด็นกลางมีประเด็นเจ็บ เจ็บผมก็เจ็บ แต่ดูดเลือดได้ครับ skill 2เรามีดูดเลือดชิว ชิวจัด เฮ้ย <laughs> อย่า ลายจะล้มทับใส่โทรศัพท์พี่เลยเฮ้ยนึกว่าศัตรูหัวกู ตีป้อมครับ มันมาแล้วมันมาแล้วนี่มาไงนี่มาไงเฮ้ยตันอะไรวะตันอะไรวะตันอะไรนักหนาตันอะไรนักหนาตันอะไรนักหนามาดิ ตันอะไรนักหนา ตันอะไรนักหนาครับ
I fight where I am told.
มาดิเพื่อน ยกมือไม่เป็นไรยกมือไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่โอ้โอ้โอ้ดูหน่อยกูโดนป้อมยิงตาย
Log uploaded.
เชื่อน้องน้องผมจะว่าผมเป็นบ้าหรือเปล่าว่าผมพูดคนเดียว ไม่พูดคนเดียวนะครับผมพูดกับท่านผู้ชมเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคน ผมไม่ได้พูดคนเดียวพี่ไม่ได้พูดคนเดียวนะ พี่พูดกับคนดูนะน้องโอเคปะดูดูดู ดูพี่เล่นดูพี่เล่น จบดิเพื่อนจบดิ โอ้แต่สกอร์แบบมากองที่เราหมดเลยนะ เฮ้ย เจ็บไหม
Recharged.
อย่าล้มทับใส่โทรศัพท์ดิ
Alpha standing by.
เดี๋ยวมันโดนปากนะเห็นไหมเจ็บไหมน้อง
Your team destroyed
อย่าล้มทับอย่าล้มทับ สนุกปะพี่เล่นโหดปะเฮ้ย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  อย่าจับมือพี่อย่าจับมือพี่ พี่เดินไม่ได้น้องน้องน้องพี่ น้องน้องน้อง น้องน้องอย่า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 พี่โดนติดกำแพงแล้วเนี่ย
Beta. Initiate tracking sequence.
อย่าอย่าอย่าพี่เดินไม่ได้ ดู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  พี่เล่นให้ดูพี่จะจบแล้วพี่จะจบแล้วรอหน่อยรอหน่อยน้อง
Your team
จบดิเพื่อนเพื่อนจบดิ เพื่อนจบดิเพื่อนเพื่อนจบเพื่อนจบเพื่อนไม่เพื่อนจะสนอะไรเพื่อน เพื่อนจะสนอะไรเพื่อนจะสนอะไรมันมาแล้วเพื่อนตีบ้านตีบ้านตีบ้านเพื่อนตีบ้านสวย <laughs> ชนะแล้วเว้ยขนาดมีน้องกวนนะครับ ขนาดมีน้องกวนยังเอาผมไม่ลงน้องๆคิดว่าไงวะโอ้โหแรงขึ้นด้วยแรงขึ้นด้วย โคตรโหดโคตรอันตราย
Alpha.
เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด11 elim นะครับ คนดูครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยมันสอนอะไรวะเนี่ย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย